ความรักและแฟนคนใหม่ เรื่องราวความรักของดาราและนักแสดงสาวสวย ที่ได้ออกมาเปิดตัวแฟน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เรียกได้ว่าซุ่มปลูกต้นรักกันมาพักใหญ่ แต่ไม่ยอมเปิดตัวสักทีสำหรับความรักครั้งใหม่ของนักแสดงและยูทูบเบอร์สาวสวย กับหนุ่มหล่อมาดเซอร์ที่โด่งดังมากๆ จากหนังโฟคิงอาชีวะยุค 90 โดยฟ้าได้ออกมายอมรับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ว่าหัวใจไม่โสดแล้ว หลังก่อนหน้านี้ได้ปิดฉากรัก 7 ปี เลิกลากับเฟิร์สสล็อตแมชชีนจนกระทั่งช่วงเดือนธันวาได้โพสต์ภาพอวยพรวันเกิดฝ่ายชาย พร้อมแท็กหานัทล่าสุดวันนี้ถือว่าเป็นการประกาศเปิดตัวครั้งแรก โดยภาพถ่ายคู่จากอินสตาแกรมของหนุ่มนัทพร้อมระบุแคปชั่นว่า เออเออทำเอาเหล่าบรรดาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลยค่ะ